สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น vivo y ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาการเสียก็คือเครื่องติดล็อก ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือรายละเอียดติดล็อก ไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้นะครับ ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็ไม่สามารถใส่ซิมนอกเครือข่ายได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ตรงนี้นะครับ มันให้ใส่รหัสผ่านเพื่อปลดล็อกนะครับ จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินครบแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงโปรแกรมแก้ล็อกนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่ลงโปรแกรมแล้วเนี่ย สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ไหมนะครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้ vivo y ยี่สิบเอ็ด แก้ติดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถโทรได้นะครับ เล่นเน็ตได้ เดี๋ยวผมจะทำการโทรให้ดูนะครับ ตอนนี้ซิมที่ใช้อยู่เป็นซิม เอ เอส สัญญาณขึ้นเต็มขึ้น สี่จี นะครับ เป็นซิมของทางร้าน อ่ะ เดี๋ยวลองโทรดูครับ โทรเปิดลำโพง รอสักครู่หนึ่งนะครับ
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
อืม
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันการ
เรียบร้อยนะครับ ลองเข้าอินเทอร์เน็ตเล่น YouTube ดู ลองเข้า YouTube สักอันหนึ่งนะครับ เป็นอะไรดี อ่ะ นี่แล้วกัน นี่ เปิดเสียงก่อน
ช้อปปี้มีเก็บเงินปลายทาง ช็อปเลยที่ช็อปปี้ช็อปเลยที่ช็อป อะไรอ่ะ นิ้วอะไร
อ่ะ
มีนิ้ว อะไรอ่ะ มีนิ้วมา เฮ้ยอ่ะอันนี้ใครอ่ะใคร
สามารถดู YouTube ได้นะครับ ก็เข้าการฟังก์ชันการใช้งานต่างๆได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ นี่กล้อง โอเคครับ ใครที่สนใจที่จะปลดล็อกมือถือนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ